ไม่หา ไม่มา
ในไซส์ในไซส์ตายกันให้หมดเนี่ยแหละ
จัด ยื้อจัดเลย
โดนนั้นเนี่ย โอ้โห โดนพอดีเลยกูโดนหัวกูอะ
โล
ระวังหลัง
สวย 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 สวย
ถ้าเกิดยิงเข้าหัวโผล่อะ
อีพอ
โอเค
ระเบิดอยู่ที่ใครอะ
โอ้ยยิงไม่โดน
<laughs> ชิบหายแล้ว พวกเรามันโยก
โฟกถอยได้ โฟกถอยได้โฟก
เอ้ยใน
สโมก
เดี๋ยวพี่
สโมกในไซส์
โอ้โหแล้วมึงเหลือโล
โอ้โห
ไซส์ตัวหนึ่งพี่ไซส์ตัวหนึ่งไซส์สโมกอยู่
เฮ้ย
ระเบิดตกดรอปนู่น
ระเบิดโต
ไซส์กับบานาน่า
ใช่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 
เอ๊ะเหมือนโลโลพี่โลโลโล
ตัวนี้โลตัวนี้โลตัวนี้โลระเบิดดอกบานาน่า
ระวังแผนวางบีวางบีระวังบีอยู่แล้ว
ยิงไปสองนัดมั้ง
ไปไปไปเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ซ้ายมั้ง
ออกสองคนโดนสองหัว โอ้โห
เฮ้ย เป็ดกลาง
อ้าวกูโดนแทนเหลือ19ของเป็ดสี
โอ้โหแล้วกูยิงมันไม่ตายได้ยังไง หมายถึงตัวแรกอะนะ
บานาน่า
อ้าว
อ่าอืมใช่
หลังโป๊กหลัง
หลังหลัง มีด ทะลุไม้ไปเลย
ในไซส์พี่
ซ้ายใกล้ แฟดไซให้ได้
กูกลัวขวาเลย บัง
<laughs>
มันตัก
มันตายปะวะ
บ้านมีตัว วางไงวะเนี่ย
บานาน่า
บานาน่า
เขาบางๆกั้นกูอยู่
<laughs>
เฮ้ยมันเป็ด
เป็ด
ไม่ต้องสู้ก็ได้นะ
เฮ้ยขำขำ
เออกำ เอาสวย
มีทั้งไอ้นี่อีกตัวนึงอะ มุมบ้านมันอะ
ทำจากมิดได้ปะ
ไอตัวที่ไอ้นี่วะ
โดนพิษหมด ตายโอเค
ที่แฟดได้
พิษตัวหนึ่งพี่พิษตัวหนึ่ง
ที่แฟดออกนะโป๊ก
เฮ้ยอาจจะใต้หลังคาอาจจะใต้หลังคาอาจจะใต้หลังคา
ไม่มี
ใช่เหรอ ไม่รู้กูแพ้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วอ๋อไม่ใช่พี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยน่าจะหลังเรา
มาบานาน่าตัวหนึ่ง
โอ้โหแล้วออฟอยู่นู่น
ออฟซีทีเหรอ
CT ออฟเลย อยู่ตรง construction
คอนทักเชิร์ตเหรอยิงจากเชิร์ตหรือยิงจาก บีเลย
เออออฟอยู่ construct อะพี่หน้าประตู construct เลยพี่
ไปดีป่า
เนี่ยผมโดนตรงนั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยบาน่า ลองบาน่าพุทธนะ
แฟดได้นะโฟกมีปะ
เฮ้ยมีนะพี่ทางไปทางขวา
เฮ้ยซ้ายมี เติมสโมกแป๊บ
ไอ้เหี้ยไก่กระดึบกระดึบมา เปิดป่ะให้กูเปิดสโมกป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขอข้ามก่อน
พิษพี่พิษพิษ
มีช็อตกันนะมีช็อตกันนะเอ้ยเดินข้ามไปแล้วสวย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนึกว่ายิงได้แล้วนะ
อืม
มีช็อตกันมีช็อตกัน อ๋อ
ตาย
อยากเล่นด้วยครับสุดหล่อเต็ม5ดิ
อุ้ย ดีเกิล ดีเกิลมุมตึก ขวาไปมีดีเกิลอยู่ไกล
มาใกล้แล้ว
โอ้โห
คมจัด
อยู่ตรงบันได หัวดิ้งไปละหัวดิ้งไปละ <coughs> ถ้าปืนกูดีมึงตายไปแล้ว
เฮ้ยมีเอเคกระบอกหนึ่งโยนไปละ
โอ้โหไอ้เหี้ย เหม่ออะไรกูอะ
เคลียร์
มี AK พี่อยู่ข้างบนเนี่ยเก็บไปยัง
เดี๋ยวพวกโยนไว้ให้พี่
เออไอชนกลับมาเก็บปืน พกโยนลงมาแล้ว
อยู่ไหนอะข้างบนเหรอ
โยนลงมาแล้วโฟร์โยนลงมาแล้ว
นี่นี่นี่
โยนลงไปแล้ว ฝั่งไหนอะ
ไอวายวาย
บล็อกโคนี่พี่
อุ้ยโอ้โห
มาแอปหนึ่ง
ใคร
อ่ะ
ไม่หา ไม่มา
ในไซส์ตายกันให้หมดเนี่ยแหละ
จัด ยื้อจัดเลย
เชิญให้
แต่อีกตัวหนึ่งพี่ ไอ้เหี้ยแม่ง
สมองเชิญสมองเชิญ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มีสองมีสองมีสอง
ใช่ หลังสองหลังสองแพนมาร์ค
เฮ้ยฝากหน่อย ดูให้ดูให้
มีเจ็บแล้วมีเจ็บแล้วครับบานาน่านะ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
กูจะโดนซีทีป่ะอ๋อเหลือสองตัวท้าย
แพ้ได้ไงวะ
สองตัวท้ายบานาน่าใช่
สองตัวแล้ว
มีเอเคอยู่ที่ศพผมที่เก็บได้
โอ้ยโอ้ยโดนหลังเอ้า
เฮ้ย
มันไม่ใช่สองตัวเหรอ เมื่อกี้บานาน่ากี่ตัว
บานาน่าผมเห็นตัวเดียวนะ
แกอยู่นะ ไอ้ออฟ
ผมโดนไปโล45
เมื่อกี้ออฟนะ
ออฟมีออฟ
โอเคโอเคโอเค โทษโทษโทษ
อ่ะ ในไซส์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นั่งอยู่
อ๋ออยู่ตรงมุมกล่องเหรอ
เออ
เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> กู มีไหมมีอยู่หลังไหนกันอีกไหม
ไม่มีไม่มี
มีวายเอเลเบอรี่เลเบอรี่ อะไร ปืนพกมัน
กูเปิด
หาเอเค
ระเบิดกูเปิดสโมกกูเปิดสโมก โดนหลังโดนหลังโดนหลังเออเราไม่มีใครดูฝั่งนี้เหรอ <laughs> มองทางเดียวกันหมดเลยอะ
ผมมองผมดูแอป
สายเจใน3 2 1เจอ มันได้เอเคอ่ะ อาจจะเซฟ
โดนซ้ายสุดขวาสุด หน้าสุดหลังสุด
เฮ้ย
โดนไปหมด โดนทุกที่
เฮ้ยไม่ทัน ไม่ได้เช็ค
ไม่ได้ไม่ได้กูปืนกูไม่ได้
อ๋อ จะปาดเจ
โอ้โห มาซอยนี้
โอ้โห
ลูด
หมดเลยเหรอ
<laughs>
เม็ดเลย โอ้โห
นักเวทเต็มไปหมด
ไฟดักไฟดัก
ช้อปปิ้งกันเพลินเลยฝั่งนู้น
เออได้สักหัวแหละได้สักหัวแหละ
โดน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 
มันเจ็บมันเจ็บ
อุ้ย
สเปรย์ไปสเปรย์ไปสเปรย์ไปสเปรย์สู้สเปรย์สู้เออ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 ต้องมีตัวตายต้องมีคนตาย <laughs>
เฮ้ยข้างบนบูทบูท
มันบูท
เอาแฟดนี่หว่าไอ้เหี้ย มาดิ
มันตูสโมกไปแล้วนะมิดอะ
ฆ่ามันเลยเพื่อนฆ่ามันเลยเพื่อน
เอาคืนเอาคืน
ไปเอไปเอไปเอ
เออเอาคืน เอาคืนเหรอ
ปืนกูคืนมาด้วย
อ่ะ ถือระเบิดอยู่นะไอ้สัส
อย่างเอา
ตัวนี้โลตัวนี้โล
ลูกซองตอนนี้ลูกซองโลเฮ้ย
นี่
96
ขิงได้ปะ
กูโดนหลังมาหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยแซงเฉย เยอะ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 
เอ้ย ไปกันตรงนี้แหละให้จบ
บ้านมันตัวหนึ่ง
ไม่มันโดนลงใช่ใช่ใช่
ผมโยกปีน
ซ้ายตัวหนึ่งโฟก
ว้าวมาอีกตัว อยู่แอปเดินเข้าไปแล้วเดินเข้า site เดินเข้า site ชนเดินเข้า site จากแอปนะ มึงก็เข้าไปลูกใกล้ๆไม่นะปืนมึงลูกนะ ขออยู่ได้
โดนนะพี่ทำเป็นเล่น
เออก็โดนไม่ได้ว่าอะไรแต่มันไม่ตาย
ไหน
ดอมบอมบอมดอปบอมดอ
อีกตัวอีกตัว
อีกตัวอีกตัว
ปบอมดอป
กูน่าจะมีดจริงเฮียกินยายังไม่หาย
ออก
อ้อยเอาไม่ทัน
เฮ้ยทำไมกูยิงช้ากว่าบัน The fuck ชวนเอาออฟไปแลกมันเก็บออฟไปแลกมัน เอาไปสู้มัน มาแล้ว
<laughs> กะจะเลือกหลังมันซะหน่อย นี่ออฟตบสองกระบอก
ปีมา
พี่อะพี่
โอ้ยลูกซองไม่ช่ำอ่ะดี
ปืนมันเลือกคนอะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหัวมันแล้ว
เฮ้ย
มีอีกเปล่า
น่าไปดี
สกิดกิ้งก่า
ออฟดรอปตรงกลางสองกระบอก
โอ้โห
เอ้ย
ออกพร้อมกันด้วยโคตรเท่ นี่ อีกเลยละกันนะ ไม่ไหว
แล้วซื้อของไม่ได้
ช็อตกันดิวะ มัน rotate แน่
เงียบจัด
คนดูปวดหัวแน่
เอ้ยจะเข้าว่าเข้าไอ้เหี้ยตื่นเต้นเว้ย
ที่สลับ
อยู่คนเดียวในไซต์ตื่นเต้นเว้ย
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนแอปอยู่ข้างบนแอปเล็งออฟอยู่
สองเลยสองละ
เอาอยู่แหละเอาอยู่แหละ
อ้าว
เก็บเก็บชิว
ฆ่ามันพี่มันวิ่งหนีไปแล้ว ออฟอยู่
เจ
ข้างหลังพี่นะ
ก็ save Op ไปดิแล้วชนะไหมล่ะ
ๆอืม
แล้วเดี๋ยวผมซื้อออฟไปฆ่ามัน
เออเอาเดี๋ยว ลุยเลยน้อง เดี๋ยวน้องตายพี่ต่อ
จัดไป
<laughs>
นี่ไง
มีนะ มีนะในรัวมี
นี่แฟดลูกหนึ่ง
โอ้โหแล้วกูชักแม็กอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ แล้วมันรู้ได้ไงว่าผมมาวะ
อุ้ย
สวย
ออฟเหรอ
ออฟตัวไทยออฟตัวไทยออฟ
ออฟพี่ตัวท้าย
เจอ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  เออเป็นไงล่ะแค่
ซะหน่อย
สะบัดมันก็กลัวแล้ว
อยู่หน้า เล็งกูอยู่บ้าว
เฮ้ยเฮ้ย บอมดรอปตรงนี้นะ
เซคันด์มิดแล้วแหละ
มัน save ออฟ
ในหลุมเปล่าในหลุมเปล่า
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เอ้ย
วางพี่
อ่า
แล้วมันเอาบอมไปตอนไหน มันสโมกฝั่งขวา มาร์กเจอ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหให้พ่อมึงยิงเหอะแบบเนี้ย อุ้ย อุ้ย รอแบบชัวร์ว่ะชัวร์เกิน
อะไรวะ
กระโดดหมุนตัวกระโดดหมุน
มันเล่นอะไรของมัน
ยิงออฟผ้าเปลี่ยนดีเกิลมาเม็ดเดียว เชี่ย
คมจัด
เวอร์ไป เฮ้ยวันนี้มันกล่องนี่ว่า
อ๋อวันนี้กล่องนี่ว่า
ลืมไปเลยเราได้พอดีไง
เฮ้ย ยังไม่